ใครที่ติดตาม Facebook ป้าหนึ่งอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ป้ากำลังซุ่มฟิตลดน้ำหนัก รวมถึงมีน้องๆหนูๆหลายๆคนบ่นโอดโอยมานะคะว่าป้าทำแต่ของหวานหนูอ้วนมากเลย ขอเมนูที่แบบว่าไม่ค่อยอ้วนหน่อยนะคะ มีไหม จัดไปกับเมนูนี้ค่ะ อกไก่ยอพริกไทยดำ โปรตีนสูงไขมันต่ำ แต่กินเยอะไปมันก็อ้วนอยู่ดีนะ เอาให้พอประมาณนะจ๊ะ ใครอยากทำน้ำยำนะคะ ป้าเคยลงคลิปน้ำยำสำเร็จรูปไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะ ตอนนี้ไปเริ่มต้นลงมือทำอกไก่ยอพริกไทยดำก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มต้นนำอกไก่มา 2 ชิ้นลอกหนังให้เรียบร้อยนะคะ 2 ชิ้นที่เห็นในถาดนี้ป้าลองชั่งน้ำหนักดูแล้วได้ 400 กรัมค่ะ หั่นอกไก่เป็นชิ้นเล็กๆ จะได้นำไปปั่นง่ายๆ นำอกไก่ที่หั่นแล้วเทลงในเครื่องปั่นค่ะ เครื่องปั่นตัวนี้ป้าใช้ของฟิลิปนะคะ ราคาซื้อมาประมาณ 2,000 กว่าบาทช่วงลดราคาค่ะ ไม่มีเครื่องปั่นจะสับไก่เอาก็ได้แต่ว่าเนื้อมันอาจจะไม่เนียนละเอียดเท่ากับการใช้เครื่องปั่นนะ อันนี้ก็คงแล้วแต่ skill แหละ แต่ป้าสับทีไรมันไม่ค่อยเนียนค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา ถ้าซีเรียสหน่อยก็อาจจะใช้เป็นเกลือ low sodium ได้นะคะ แป้งข้าวโพด 2 ช้อนกลางหรือ 13 กรัม ถ้าไม่มีแป้งข้าวโพดใช้แป้งมันแทนได้ ผงฟู 1 ช้อนชาครึ่ง ถ้าจะใช้ช้อนกลางตวงก็ประมาณเท่าที่เห็นเมื่อกี้นี้นะคะ ไม่ใส่แป้งข้าวโพด ไม่ใส่ผงฟูได้ไหมป้า เคยลองทำแบบไม่ใส่แล้วนะคะ เนื้อมันไม่ค่อยโอเคอะค่ะ ไม่ชอบเลย แนะนำว่าใส่จะดีกว่า ถัดมาค่ะ ใส่พริกไทยดำลงไปตามชอบ แล้วก็อาจจะเติมส่วนผสมอื่นๆเพิ่มได้ตามความพอใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียม หรือว่าเครื่องเทศอื่นๆ อาจจะปรุงรสเพิ่มด้วยผงปรุงรสเล็กน้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรสดีคนออะไรแบบนี้ ถ้าไม่ชอบถ้าซีเรียสนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ น้ำแข็ง 3-5 ก้อน อย่าเพิ่งใส่ไปนะคะ น้ำแข็งเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวตัวน้ำแข็งจะทยอยใส่ลงไปในขณะปั่นไก่ค่ะ เพื่อรักษาตัวเนื้อไก่นะคะ ไม่ให้เกิดความร้อนจนมากเกินไปในระหว่างการปั่น ใครกลัวเครื่องพังนะคะ น้ำแข็งอาจจะทุบให้เล็กลงก่อนใส่ลงไปปั่นก็ได้ค่ะ ปั่นเนื้อไก่จนกระทั่งละเอียดนะคะ ไม่ได้จับเวลานะคะ ป้าก็สังเกตเอาเนื้อไก่อะค่ะ ว่ามันได้ที่หรือยัง น้ำแข็งเนี่ยอาจจะผสมน้ำเล็กน้อยก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะใส่ลงไป แต่อย่าใส่น้ำจนมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อไก่อะค่ะ มันจะเหลวแล้วมันจะไม่อร่อย เมื่อปั่นเนื้อไก่จนกระทั่งเนียนได้ที่แบบนี้ค่ะ นำเนื้อไก่ที่ปั่นได้เทลงถาดหรือเทลงบนจานก็ได้ค่ะ แล้วนำไปแช่ช่องฟรีซเป็นเวลา 40 นาที เราจะเอาไปแช่จนกระทั่งแบบว่าเย็นขึ้นนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เย็นถึงขั้นแบบเป็นน้ำแข็งแข็งโป๊กนะคะ หาแรปพลาสติกหรือถุงพลาสติกคลุมตอนเอาเข้าช่องฟรีซด้วยก็ดีค่ะ หลังจากนำออกมาจากช่องฟรีซนะคะนำไปปั่นอีกรอบค่ะ สัก 2-3 นาที นี่นะคะ เนื้อไก่ก็จะแบบแข็งประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้แข็งโป๊กเห็นไหม ปั่นรอบเดียวได้ไหมป้า ไม่ต้องปั่น2รอบได้ไหม จริงๆก็ได้ แต่ป้ารู้สึกว่าปั่น2รอบแบบนี้ เนื้อไก่ยอที่ได้มันจะเด้งกว่าค่ะ อันนี้หลังจากปั่นรอบที่2ดูเนื้อไก่นะคะ จะเนียนขาวเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนวดนวดคลุกคลุกแบบนี้ด้วยพายยางหรือช้อนนะคะ อีกสัก 2-3 นาที ไม่อยากนวดไม่อยากคลุกก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ข้ามไปเลยก็ได้นะ ในการห่อค่ะ นำตัวฟอยล์มา อยากได้กลิ่นหอมของใบตองก็อาจจะปูใบตองรองด้านในของฟอยล์ด้วยก็ได้นะคะ นำเนื้อไก่ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ววางลงไปค่ะ ป้าจะแบ่งห่อเป็นทั้งหมด2อันนะ นำมือเนี่ยนะคะ จุ่มในน้ำเล็กน้อยค่ะ บางๆก็พอ แล้วก็จัดแต่งทรงของเนื้อไก่ของเราค่ะ ให้มันเป็นแท่งๆ การเอามือจุ่มน้ำจะทำให้เนื้อไก่เนี่ยนะคะ มันติดมือเราน้อยลงค่ะ เมื่อได้ทรงที่ต้องการแล้วจับม้วนให้แน่นเลยนะคะ ในการม้วนใช้ฟอยล์ยาวนิดนึงเนอะ เนื้อไก่มันจะได้ไม่ทะลักออกมา เสร็จแล้วค่ะก็บีบด้านปลายนะคะ เพื่ออัดตัวไก่ของเราเนี่ยให้มันแน่น แล้วก็ม้วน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 ด้านปลายของฟอยล์ค่ะ แบบนี้ 1สูตรป้าแบ่งทำได้2แท่งแบบนี้ ใครคิดว่ามันใหญ่ไป จะแบ่ง3แบ่ง4ยังไงก็ได้นะคะ ต้มน้ำใส่หม้อหรือกระทะให้ร้อน ไม่ต้องถึงขั้นแบบว่าเดือดจัดนะคะ เอาประมาณนี้พอ นำไก่ยอที่เราเตรียมไว้วางลงไปค่ะ ปิดฝาแล้วก็ต้มด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อนเป็นเวลา 30 นาทีหรือจนกระทั่งสุก ป้าทำไมไม่นึ่ง ใครอยากนึ่งก็นึ่งได้ค่ะ แต่พอดีเคยเจอคอมเมนต์หลายๆคนบอกว่าอยู่ต่างประเทศไม่มีซึ้งนึ่งนะคะ ป้าก็เลยเอามาลองต้มดู ต้มแล้วมันก็โอเคค่ะ ง่ายด้วย ก็เลยต้มให้ดูนะจ๊ะ เมื่อต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำไก่ยอที่ได้ไปแช่ในน้ำเย็นเป็นเวลา 10 นาที เสร็จแล้วนำไปหั่นกินได้แล้วจ้า พริกไทยป้าเม็ดใหญ่ไปหน่อยนะคะ ก็จะดูเป็นแบบว่าใหญ่ๆนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเนี่ยจะใช้พริกไทยป่นละเอียดกว่านี้ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย กินเปล่าๆเลยก็ได้ หรือว่าจะนำไปประกอบอาหารก็ได้นะคะ นี่เนื้อก็จะเนียนๆหน่อย เด้งประมาณนึงอะค่ะ ใครกำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนักก็ลองเอาไปทำทานดูนะจ๊ะ กินอกไก่บ่อยๆมันก็เบื่อเนาะ เอามาทำเป็นยำมันก็จะช่วยเยียวยารักษาจิตใจได้ค่ะ หั่นไก่ยอให้เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ หั่นเป็นแท่งยาวๆก็ได้ยังไงก็ได้แล้วแต่ชอบ ย้ำอีกทีตัวน้ำยำสำเร็จรูปเคยลงคลิปไว้แล้วค่ะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ลองเลื่อนหาดูนะจ๊ะ เดี๋ยวลองไปคำนวณแคลอรี่กันค่ะ เดี๋ยวจะคำนวณเป็นแบบแคลอรี่ต่ออกไก่ยอ1แท่งให้ดูค่ะ 1แท่งคือไอ้1ก้อนอันนี้นะคะ แบบที่ยังไม่ตัดนะ ในการคำนวณแคลอรี่นะคะ ป้าใช้โปรแกรม MyFitnessPal ในการคำนวณค่ะ ใครสนใจก็ลอง search หามาใช้งานดูนะคะ ลองค่อยๆศึกษาดู ป้าก็จะกรอกข้อมูลรายละเอียดของตัววัตถุดิบของเราลงไปนะคะ แต่ผงคนอร์อันนั้นกะเอานะคะ จริงๆป้าไม่ได้ชั่งน้ำหนักไว้ก็คือใส่แค่แบบปลายช้อน เมื่อใส่วัตถุดิบต่างๆที่ใช้ลงไปในโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมก็จะคำนวณค่าออกมาให้เราค่ะ อย่างอันนี้ป้าระบุไว้ในข้อมูลนะคะว่า 1 สูตรเนี่ยทำอกไก่ยอได้2แท่ง ดูตรง serving นะคะ เห็นไหมคะ มีเลข2อยู่ โปรแกรมก็จะคำนวณออกมาให้เลยค่ะว่าถ้าบริโภค 1 แท่งนะคะ จะได้รับพลังงาน 258 แคล มี carb หรือคาร์โบไฮเดรตอยู่ 15% หรือ 8.9 กรัม fat หรือไขมัน 9% หรือ 2.4 กรัม แล้วก็มีโปรตีนสูงถึง 76% หรือ 47 กรัมเชียวค่ะ เอาละค่ะ ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันบ้างนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบค่ะ เริ่มต้นที่ตัวอกไก่ป้าซื้อมา 2 ชิ้น 35 บาท อกไก่เนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายราคานะคะ อย่างที่ป้าซื้อมาเนี่ยมันจะดูแพงนิดนึง เพราะว่าป้าใช้เป็นเนื้อไก่อนามัยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นไก่ปกติที่ไม่ใช่ไก่อนามัยก็ใช้ได้นะคะ โลนึงก็ประมาณแบบ 40-50 อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่ช่วงฤดูกาลแล้วแต่แหล่ง น้ำแข็งตีไปสัก 25 สตางค์ ผงฟูกะเอาว่า 1 บาทค่ะ แป้งข้าวโพด 1 บาท 37 สตางค์ แป้งข้าวโพดหาซื้อไม่ยากเลยนะคะ ตามตลาดตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามห้างอะไรแบบนี้มีขาย ใช้น้อยใช้ไม่บ่อยซื้อถุงเล็กมาก็พอค่ะ อย่างอันนี้ป้าก็ใช้ถุงเล็กนะคะ ถุงหนึ่ง200 กรัม 21 บาทเท่านั้นเองของคนอ แต่ยี่ห้ออื่นๆก็ใช้ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แต่ถ้าใครแบบจะทำเยอะๆอย่างเงี้ย ซื้อแป้งข้าวโพดแบบถุงเป็นกิโลค่ะ ต้นทุนตรงนี้มันจะต่ำลง เกลือตีไปว่า 10 สตางค์ ผงปรุงรส 50 สตางค์ ใครไม่ได้ใส่ตัดทิ้งเลยนะคะ พริกไทยดำตีไปว่าสัก 3 บาทค่ะ รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร 1 สูตรคือทำได้ 2 แท่งนะ จะได้ 41 บาท 22 สตางค์ ทำได้ 2 แท่ง ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อแท่งก็จะอยู่ที่ 20 บาท 61 สตางค์ค่ะ ทำเองกินเองก็สะอาดปลอดภัยแล้วก็ควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบได้ด้วย ต้นทุนที่คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่ได้แสดงไว้แล้วเท่านั้นนะจ๊ะ ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่าห่อค่าจีปาถะอื่นๆเด้อ อกไก่ยออันนี้ทำแล้วนะคะ เก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 3-4 วันค่ะ อาจจะเก็บได้นานกว่านั้นนะคะ แต่ยังไม่เคยลอง ตอนนี้ป้านะคะ พยายามลดน้ำหนักด้วยการออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารค่ะ ควบคุมอาหารไม่ใช่การกินน้อยนะคะ กินให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย กินให้ครบ 5 หมู่ แต่ว่าเน้นอาหารที่ไขมันต่ำค่ะ โปรตีนสูง ยังไงป้าขอเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังพยายามลดน้ำหนักอยู่ทุกคนนะคะ รวมถึงอันนี้คือบอกตัวเองด้วยเหนื่อยเหลือเกินทุกวันนี้ แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยววันไหนลดน้ำหนักสำเร็จนะ จะมาอวดหุ่น <laughs> วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ